เฮ้ยอิหยังอ่ะอิหยังอ่ะเฮ้ย หืม เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
ฮะ โอ๊ย โอ๊ย
ว่าสระอู
อย่าปาก
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดล้างนะครับ ต้นโพเงินในตำนานนะครับ ก็มากับทีมงานนะครับ ก็มีมาวิน channel นะครับ แล้วก็ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ ผมก็บ่าวแพ็ก channel นะครับ ก็พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ก็บ่าวแบงค์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับบ่าวแพ็กก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ เหมือนเคยเลย เอ้ยไม่ใช่เหมือนเคยนะครับ เหมือนหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ หลายๆคลิปนะครับบ่าวแพ็กก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับก็
มาต้องไปหาหยังเนี่ย
มาขอโชคขอลาภท่านนะครับ
มื้อนี้มาเป็นหมู่กันหลายคนค่ะ
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยว ไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ มาตอนนี้เราอยู่ที่กลางป่าใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ
บ่าวแพ็กเคยมาบ่นี่
สวัสดีครับ
เคยมาไปต้นโพเงิน
ยังบ่ทันเคยมาเด้นี่
ย่างแล้วเปิดซิ่งได้เลย
อืม
เนาะ
เออว่าแปลก
ย้านบ่
สิ่งเลยนี่ย่านแล้ว
อืม
เออเพิ่นว่าสิเข้าไปทางใดคือ
ไปเฮา
อู้แต่ว่ามาเลิกแห้งเลยนี่
เป็นหัวสอบอ ฮะ
เลิกแห้ง
ไปเฮาเปิดต้องแรกกันมานั่งเลย
เลิก อือ
เลิกแห้ง
เออของแรกลุยอย่างเดียว คุณน่ะ เป็นมีหอดอ่า คุณ นี่มีพกไป มีปลาผมได้แต่รุ่นตัวเขาของปลาเนาะ
อืม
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 อืม ทำวัดขาเนี่ยแต่ว่ายังไง ขาเนี่ย ฮะ
ไปนำกันตัวเนาะ
ตัวไม่ได้บอกว่าขายหรอก
ไปแล้ว
เออราคาเนี่ย ตัวหลงทางเขาเลยที่
อู้แต่ ในป่าตอนกลางคืนนะครับก็
เรื่องแบบ
อันตรายมากนะครับเนี่ย
ยามึงอย่าว่างเรื่อง มาเด้อไปเด้อ
อืม
เข้ากันมากไงเข้ากันมาก
เอ้ย
ยัง
อืม
ไม่หยังบินผ่านหู
อ่า อ่า
อืม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สติสติ
สติมาสติมา สติสติมาสติมา นะครับผู้ชม เข้ากัน
มาวินย่านอยู่เด้ว่าท่านเด็กเขามาเด้
อืม
หืม
อ๋อ
อันนั้นแห่งย่านเด้นั่นน่ะ
มาที่นี่
คือบ่ถามมัน
อือ
มาวินมากันน้องแบงอยู่
เด้มากับแบงบ่
โอ้
อืม
โอ้ ครับท่านผู้ชม
ผมไปมาหมองโบสถ์
อือหือ
นะครับ
ค่อนข้างที่จะรกมากนะครับ
ที่มาเลย
พอทั้งแลจำทางได้บ่ล่ะ
อืมไปแล้วบุญ
ฮะ หมุนไปอย่างเดียวนี่นะ
เดี๋ยวท่านผู้ชม จากยางก่อนเลย
ฮะ
อืม
ยางก่อนเลย
โอ้
หมุนอย่างเดียวได้พอทั้งแล
บ่เคยมาเด้นี่
หนูบ่เคยมาเหมือนน้ำกวนพอทั้งแล
ตอนนี้แบบที่ปัญหา
อืม
บ่ อันนั้นยาก
ผมไม่เคยมานะครับท่านผู้ชม ก็เดินสุ่มไปเลยนะครับ อืม โอเคครับไปต่อ
อันนั้นทางยากเด้อนั่นน่ะมาที่
ปลอดภัยบ่พอต้องแล ปลอดภัยบ่นี่
เป็นหัวเวียนนี่เลยบางนี่
แน่
ปลอดภัยมา
โอเคครับ
พอทั้งแล
ไปครับ หึ
ไปถือทางบ่น่ะ
วันถึงที่นั่นมา ที่แมนบ่บุ มามา
โอ้ ทางเข้าก็คือสุดยอดนะครับ
มาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิหยังอ่ะ
อ้าว ไม่ยังไม่ต้องแล
อิหยังอ่ะ ฮึ
ยังบุ
ฮะ
ฮึ
ยังบุ
อิหยัง
แต่ต้นโพเป็นต้นโพบ่ดิ
ฮึแม่นบ่นี่ฮอดไปนี่
บ่แมนบ่แมน
มันบ่
บ่แม่น
มันบ่
เอ้า
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ฮะ
เลี้ยวขวา
ฮึฮึ
หัว
เออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาฮะฮะ
ฮึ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 
หัวบ่
เออเลี้ยวขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ถอยมาผิดทางก็ไม่เห็นอีหยังบุ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานี่
คิดเป็นเตือนเนาะ
ฮึ
แล้วอยู่
ฮึ เบาแบ่ง เฮ้ย
อย่าแตกกันเด้อ
เอาไปจังไหนบัดนี้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
หัวบ่
ขวาขวา เลี้ยวขวา
โอ้โห
แต่ว่าน้ำพัดเข่าเด้อน้ำพัดเข่าหลายหลาย
เออ
เลี้ยวขวา
ยังพอต้องเลย
เห็นแบ่งนี่
โอ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
้
มาหอดมาถึงแล้ว
เห็นเบียงมาบ่ดิ
มา
ต้นโพธิ์เงินในตำนาน ต้นโพธิ์เงินอยู่วัดล้างเนาะค่ะเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
เอาเวียน ไอ้เวียนเหรอ
ฮะ ของเที่ย
อ้าวโอ้ย
อ๋อ
เอ้ย
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตำต่อ
ตำโต
เอาวิตำต่อ
ดูทางเข้ามานะครับท่านผู้ชม
มันนั่นนั่นนั่นทางหน่อยเนาะค่ะทางแคบนี่เนาะค่ะต้นโพธิ์เงิน
มันลึกเนาะนี่ อืม
เหลี่ยมหยาบหยาบต้นบักใหญ่เลย
ต้น นี่บ่ต้นโพเงิน
แม่นอยู่กลางป่า
โอ้
โอ้ยเนาะ
นี่เนาะค่ะ
บ่ได้มาโดนข่อยไปเบิ่ง ลักษณะ
โอ้
เอาบ่ได้มาโดนกับเหลี่ยมหยาบหยาบคือเก่าเหรอเนาะ นี่ไหมฮะเอา เอาอย่าดึงแล้วอย่าดึงแล้วเอา
อืม อืม
เอาขึ้นไปนั่งสั้นผู้ใดดึงขา เอา
โอ้
แต่ว่ามีแต่น้ำคัดเข่าเด่นอามระวังเด้อ
โอ้ย นี่หนังกัดเข้าหลายกัน
โอ
คนน่ะ
้
โอ้ยขอโทษขอขอไปหลายๆเลยท่านผู้ชมเด้อ
ผู้ใดดึงขา
บัวไอ้เหี้ย
เคลียร์ไหม
เหี้ยมันดึงขา
ของเชี่ย
นี่ท่านผู้ชมเบิ้ง
นี่
คุณครับ
อืม
นะคะท่านผู้ชม
โอ้โห
โอ้นี่เด้ต้นโพธิ์เงินนี่เขาว่าเนาะ
ตกผมกันมั้ยยังเหยียบมันก็มา
ท่านผู้ชม
อืม
ยังเหยียบมันเขาเลยโอ้โหท่านผู้ชม
อ๋อต้นหมึกใหญ่อยู่กลางป่า
เห็นบ่ครับท่านผู้ชมป๊าด
ต้นโพในตำนาน นะครับ
ผู้ใดอยู่แถวนี้ก็
โพธิ์เงิน
ขยับขยายนะครับเด้อ
หืม
หือ
ทางใดทางมัน
อืม
ว่าจั่งซั้น
ไปไป
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมากราบมาไหว้ครับผมเออปัดกวาดเอาสาดมาปูเอาวินคงจะปัดกวาดใหญ่อยู่ดอกเพราะว่า
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเตรียม
อืม
ท่านผู้ชมครับ
เตรียมของกราบไหว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
คือมันหลายไปเหมือนเลยมัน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 หลาย
หนาตึดเลย
เขาเอาสาดมามามาปูนางเลยนะครับ
แม่น ปูทับเลยเนาะ
ปัดปัดกวาดเฉพาะมองหันกับพ่อท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
เออเพราะว่ามันมันเป็นพื้นที่อยู่ในป่าแหม
งาน
นะครับท่านผู้ชมไป
มันปาดบ่ได้
โอเคนะครับท่านผู้ชมไปโอเคครับ
โอเคครับไป
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกท่านนะครับ
ค่ะสวัสดีสวัสดี
เอฟ ซี พ่อสักแหล่แล้วก็หนุ่มอาร์มมาวินป้าต่อยแล้วก็
สวัสดีทั้งเอฟซีพ่อทองแหล่ด้วยนะครับ
ทุกทุกท่านนะคะ
เอ่อของเอ่อคู่แพ็คครับ
ครับผม
สวัสดีช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทะแหลคนเดิม
สวัสดีทั้งวันนี้ห้าช่องนะครับ ไว้ทางโน้นใหม่
หาช่องบ่มัน
มือนี้คือพ่อสักแหล่ว่างครับ
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเด็กเลยนี่เด็กสงัดเลย
ดึกกันแล้วมันนี้ดึกสงัดได้
อืม
ที่ว่า
ท่านผู้ชมนะครับ
จะ ยังก็
คือมือนี้ท่านผู้ชม
หมาขัน ไป
มาขอโชคขอลาภที่วัดล้างแต่เป็นที่ต้นโพเงินในตำนานนะครับ
อันนี้ ตัวนี้เปิดบ่นี่
เพราะว่าบ่ได้มาที่ต้นโพเงิน โดนเติบแล้วตั้งแต่ข่อยพ่อกัน โอ้องตรงเติมเด้อเดี๋ยวนี้ข่อยยังบ่อยากเอ่ยถึง
เอออย่าปาก
ยังบ่อยากเอ่ยถึงยัง ยังไปเอ่ยถึงดอก
งานบ่ได้
ถ้าเอ่ยถึงแล้วมันมันมันคิดภาพมันคิด
แต่ว่าก็เป็นสีร่มยาวๆขนาดอยู่กลางดงเด้
เอา ยุ่งบ่มีดี
อืม เองเพราะว่าลมลมแรงนะครับท่านผู้ชม
ยุ่งบ่มีขณะอยู่ในป่าคือล่มถึง
อืม ตอนขี่รถเขามาสิโอ้ยขนลุกเลยท่านผู้ชมนะครับ
อันนี้คือโดนๆเขาจังมาตัว
อืม
นึกว่าสิเข้าทางบ่ได้ฮู้ซอวอ
ผมขอนั่งขัดสมาธิเด้อ
พากันย่างมาก่อนบ่หัน ฮอดบ่ท่าเอาว่าหัน
ว่าแล้วว่ามาวินเลาย้านเด้ออาม
เอาบอก
บ่
อิหยัง
บ่รู้ว่าอิหยัง ไปบิดแขนเอา
โอ้เห็นเรียนมากเลย
มามักใหญ่เลยแหล้ว
อืมเสียวเลย
อืม
น้องแบงกับยานเพราะน้องแบงเลยมั้ง
แต่ว่าอย่าอย่าสิดออกนอกเด้อมีแต่ใบไม้แหม
ไม่ไม่มีแต่ใบใหม่เลยท่านผู้ชม
อ้าว
อ่ะท่านผู้ชมครับ หึ มันไม่เสียงครับท่าน ฟังครับ อ่ะท่านผู้ชมครับ มาบอกมากล่าวมาไหว้กับต้นโพเงินนะครับท่านผู้ชมเด้อไปพร้อมๆกันได้ครับท่านผู้ชมนะอ่ะ สา
นะโม
ธุ
นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกคนมาวิน
ยังบินตามป่าบ่
หือ
หึ
แม่งหยัง คือเป็นคือเป็นอันคือเป็น
เพื่อ
สา
แข้งไหม
ที่ว่า
อืม
คนมาทักทาย
ธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาเทวดา ทุกท่านทุกองค์ พร้อมด้วยวิญญาณ ทุกดวง ต้นโพเงินวัดล่างกลางป่าใหญ่ต้นโพเงินในตำนาน มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน channel นุ่มอามคนเดิม ป้าต้อยคนมีเส้นชาวต้องแลคนเดิมบ่าวแพ็กพร้อมด้วยน้องแบงค์ ก็ได้เดินทางมาขอพึ่งบารมีเดินทางมาสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้นโพเงินที่วัดล่างกลางป่าใหญ่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานตั้งใจเป็นแน่วแน่ว่าอยากมาขอพึ่งบุญบารมีขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี สุผู้สุคนที่กำลังรอชมรอความหวังซึ่งเป็นโค้งสุดท้าย ขอได้โปรดเมตตาสงสารให้โชคให้ลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ของงวดวันที่สองพฤษภาคมคศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ได้สามโตตรงๆปังๆดังๆ ก้องโลกก้องปัตตภีให้ เอฟ ซี เบิดหนีเบิดสินด้วยเถินสาธุ
อืมจริง
อืม
เสียงยาวเสียงลม เฮ้ย
เออ
ที่ของผู้ขานะครับนะ
ตกเสียงแล้วเสียงเดียว อ่ะ
แต่ว่าหมองปักธูป
อ่ะ เอาไปจุ้มๆกันเลยนะ
ไอ้
เอาไปเอาวินเอาไปจุ้มๆกัน
นี่ไป
เอาน้ำพอทั้งเลยนั่นเลย
เดี๋ยวนี้ยัง มาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมคือ ผมเคยเจอเนาะเออจริงๆผมเคยเจอนะครับท่านผู้ชม
เข้าไปหน่อยป้า เพราะว่า ท่านผู้ชม อากาศนี่แห้งนะ
อืม
เนาะ
อากาศแห้งแล้วก็ใบไม้แห้ง
เจอบ่ ไม่อยากจะบอกได้มันจะบอกเลยมันแบบ
อืม
ขนลุกขึ้นมา เนาะขอมาหลายเทียแล้ว
อืม
อืม น้ำไหลเลยครับท่านผู้ชม
อืม
แหมแบบที่นี่
เฮ้ยอีหยัง
นั่งทับยุ่งตายเลย
เอา
บาปกรรมบาปกรรม
ที่แบบเพื่อนอยุติ
ฮะ
มีเมียอยู่ติว่านางทำยุ่ง
ว่าวายุมันคันขั้นมองนีนี่ไหม้
โอ
พี่ได้ยุ่งมันกัดเออ
โอ้ว่ากำลังการพอดี สมยุ่งเข้าสู่ก็เป็นน้อยเจ้า
โว้แปลก จะเว่าแล้วครับ เป็นตาแหนได้พอ
น้ำพอต้องเรือมากเลย
น้ำดิอาม
นี่แหละจะระวังระวังน้ำขัดเข่าเด้ออาจอย
ดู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 ปูสาดทับน้ำ
น้ำขัดเข่าหลายเลยท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมนั่งกันแล้วนั่งระวังนะครับ
เอาท่านผู้ชมบ่ได้มานั่งน้ำดิ
แบ่ง
เอาบ่
น้ำดิ
แบ่งแบ่งเอาถูกน้ำพอต้องแลมาทีนะ
จะเอาสูงมาตรงนั้นพี่แล้ว
อืม
อืม
เดี๋ยวมันใหม่เดี๋ยวมันหยัง
อืม
เคลียร์เคลียร์อันนั้นออกก็ได้เคลียร์ใบไม้ออก
บอกมันมาปักปีกหมองเดียวเลย มา เดี๋ยวจัดการขอเพราะว่าผมบ่ได้มามันนี่โดนแล้ว
เดี๋ยว
อืม
โดนเราได้ท่านผู้ชมหลายงวดแล้ว หลายเดือนก็ว่าได้เลย นะครับท่านผู้ชมนะ
เอาแมงมุมใหญ่ แมงมุมใหญ่อยู่เหงาต้นโพ
โอ้
ที่จะขา
โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้
แมงมุมมีจักขาพอต้องแล
ขาแปด แปดถึงเก่าเนาะ
โอ้
เห็นหรอ
ไม่หน่อยหลายแห้ง
โอ้โห
เอ้า
ไปไปไป
โอ้
ใจเย็น
บอกแล้วค่อยๆจังสิเจ้า
มันค่อยได้ดิตรงเนี้ย
น้ำก็หลายเด้อนี่
โอ้มาวิ่งอะไร
เวลาขึ้นไปไปเอาเอาของอะไรไปไหว้ระวังมันจะ มันเป็นค้อยตรงนั้นนะ
อืม
อืมมันสั่น
เออมันสั่นด้วย
หงายหลังนะ
มันจะหงายหลังเติมเอา
จะตีว่าโฉมลูกขานะครับเด้อ
อ่ะ
อืมใจเป็นสี
อ่ะ
อ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวเซฟซี่ขอโชค
เกียร์เกียร์ใบ
ส
ขอลาภเพิ่นกันนะเฮา
ใบใหม่นะใบเป็น
าธุเด้อต้นโพเงินเด้อมื่อนี้บุรานุมามคนเดินก็ตั้งทีมงาน เพราะว่าจะเป็นปัจจัยคนมีถึงมาวินชาแนลบ้าวแพ็กชาแนล บ้าวแบ่งพอต้องแลคนเดิม วันนี้ก็ สิมาขอโชคขอลาภกันงวดงวดนี้งวดวันที่ใดเอาวิน
งวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อย
ข้อ
หกสิบเจ็ดโค้งสุดท้ายพร้อมด้วยครับ
เอาตรงตรงปังๆเด้อเด้อต้นโพเงินเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง
เดี๋ยวลง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เมืองนี้เด้อสาธุ
หมุนลง
นั่น เห็นไหมน่ะ
น่านเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือครับ
รู้อยู่
ผมบอก
หมายเลขหกครับ
หมายเลขหกหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
หมายเลขหกสิโอเค หมายเลขหก
อ่ะ ครั้งที่สองครับ อืม
ไม้ที่สองออกมาแล้วครับ
หมายเลขสี่ครับ
ร่วมกันหกสี่ครับหมายแรกหกหมายที่สองสี่ท่านผู้ชมฟังชัดๆนะครับนะอืม
หมายเลขสี่ หกสี่หรือเก้าสี่นะครับ
ครั้งที่สามครับ อืม
ออกมาแล้วครับไม้ที่สาม
หมายที่สามหมายสุดท้าย
สองครับ
หกสี่สอง
หมายเลข สอง
หกสี่สองเรียกงามตัวนี้
หกสี่สอง
หรือเก้าสี่สองนะครับ
หกสี่สองหรือเก้า
โอเคครับ
สอง
สี่สอง
หกสี่สองหรือเก้าสี่
เก้าสี่สอง
วันที่งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สองครับ อ่ะ
แต่ว่าบ่
ฟังให้มันเป็นแนวทางนะครับนะ
บ่ได้มาโดนบ่แน่เด้สามโตตรง
โดน คือคือว่าไงท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมเลยนะครับท่านผู้ชมเด้อ นะครับเดี๋ยวผมขอนั่งดีๆก่อน เพราะว่าถ้าเรามาที่จุดไหนนานๆเนาะตรงไหนที่เราไม่ได้มานานๆเลขนี่เพิ่นมักที่ให้เข้า
มักสิเข่า
แม่น
เข่าครับ
อีหลีอันนี้เท่าที่เคยสัมผัสได้
การันตีเลยนะครับเนาะ
แต่ อ่าก็ถือว่าให้เบิ่งเป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่า สังเกตมองได้บ่ได้มาโดนๆเนี่ยเลขมักสิเข้าและมักสิปังถ้าว่าสองตัวกับสามตัวตรงเลยเด้
ครับ
ที่บอกให้เด้อ อีหลี
นะครับเป็นไปได้ทั้ง
อืม
เป็นไปได้นะครับ
นั้นนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ท่านผู้ชมต้นโพเงิน นะครับ สงสัยตรงนี้แนวการันตีล่ะ ถ้าให้เขาสามตัวตรงหมองนี้เนาะ พื้นที่บริเวณหมองนี้นิดนึงเนี่ย
มีใบใหม่ลงครับ
เนาะ บริเวณหมองนี้เฉพาะเอารอบๆหมองนี้เท่าเนาะ
สะอาดครับ
น้ำ
แล้วพอ
ครับสะอาด
เดี๋ยวจะเฮ็ดเฮ็ดที่ความความสะอาดให้เพิ่น
แต่งให้อย่างดีเลย
นะครับ
อ่า
นี่ต้องให้ทำความสะอาดท่านผู้ชมก็มีใบไม้ร่นมากขึ้นเขา
มีน้ำบ่
นี่
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็คล้ายๆก็ว่าเอาขันมันสามตัวตรงๆงวดสองพฤษภานี่รอบๆนี่เอาสิถ้าไปสัญญาทันสายันเลย
เออ เออ
ที่ลาดปูนให้ครับเอาหนักๆเลยนะ
ฮะ
ปังๆลาดปูนให้เพิ่นได้หนักๆไปเลยแต่งโกโก้อืม
ลาดปูน กัดกัดถ้าได้ถามตัวตรงๆใส่ เอฟ ซี ได้จริงๆกัดจัดที่ล่ะ
เออเอาบ่เฮา
อืม
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไหน สองสามงวดจังลาดขึ้นเลยเนาะ
บองวดนี้ไปเลย
อืม เอาลาไปเลยเนาะอ่ะ
เอางวดนี้เลย
งวดนี้ไปเลย
ลาไปเลยให้เพิ่นไปเลย
ตามตัวตรงเลย
ขอ
ครับได้
งวดนี้แหละ
เพิ่นสามตัวตรงๆไปเลยท่านผู้ชม
จัดมาโหลดสามตัวหกสี่สอง
นะครับเพราะว่าคือเป็นหูปค่อนข้างที่มั่นใจหรือเป็นหูปค่อนข้างที่
อืม
เพิ่นสิให้โชคหรือเฮาบ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้ว
อืม
นะครับบ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้วเพราะว่าอยู่หม้องนี้
ความรู้สึก
เจ้าก็คงเจ้าหม่องต้นโพเงินที่ข่อยมาเนี่ย มีมีหลายหม่องหลายบอล เอออีหยังโรตนา
เลยอย่าง
อาวิน
อืม
โดนตนาเลยบางหันนี่แปะมาหนึงนี่
อืม
อืม
โดนแปะมาหนึง มาจากตัวพ่ออามา
เดี๋ยว ถือไฟกัน
บอกว่าขาดคำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นมันเป็นเงียบแล้วล่มเสียงล่มกันเลย
แม่นลมอยู่เทิงเทิงพุ่นน่ะ
อืมลงวืดมากทีละบาทครับ
อืมโอ้ยเสียตาไฟหมด
ลมอยู่เทิงนะ
บางทีกับบางทีขอกันละแวงเด็ดเนี่ยมกันหลบๆบางที
เฮ้ยอามอาม
โอ๊ยอิหยัง
ไปยังอาวิน
ชอบคาบ เห็นบ่ดิ
ยังดอกครับ
โอ๊ย
ไอ้แมน
เออ
งอสระอู
อย่าปาก อย่าปาก
โอ้
ง่า
ง่ามันวะ
เออ
ง่า
งออูละ
เอ้ย
ง่า เขาบ่ให้เขาบ่ให้เอ่ยชื่อเดะ
อ๋อ
ง่าสิ
ง่าง่าง่าเออ
ง่าบ่
เอาง่ากับง่า
อ๋อ ง่ากับง่ากันนะ
อืมง่าคือง่า อ่า
เอาเลขธูปใหม่เบิดไปแม่
เออ
ยัง
ยัง
อุ้ยอาวินบ่เห็นเลยอาวินยังบ่เห็นดีอ่ะ
เดี๋ยวกัน ไม่สองตัวตัวสามยังครับ
ฮะ
พูดไหมนี่เลยเด้อครับ
นั่นเด้
ยังครับ
โอ้โหผู้ชมเอ้ย
อืม
เออง่ายอย่างล่ะ
หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ตัว
ง่าสร้าง
ง่าสร้างบ่แพ็ค
อืม
แม่น
ง่าสาก
เดี๋ยวจังส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
เดี๋ยวจั่งไปส่องให้เบิ่งง่า
มันง่ายหยังง่าดอกปะ
อืม ง่าเก็ดง่าเก็ด
บ่แม่นนะ ง่าเก็ตบ่ โอเค
ผมเห็นบ่พอนั่นได้อ่านนะ
เอาวิน
ต้องระวังเดะนี่
เนี่ย
ที่ว่าเห็นบ่ได้ยินแต่ลมอีหยังอยู่เทิงๆพุ่น
เสียวด้วยนี่
เขาท้องแรว่าท่านให้เรามุ้ยเจ้าฟังเลย
เสียว
ว่าหยัง
หือ
นั่น
เห็น
นั่น
เขาถึงบอกว่า
โอ้ยอย่าไปเยี่ยมมันเสียวเลยขึ้นดีเดียวเออมึงหัน
นี่อยู่นี่
เสียวเลย
ตัวไหนตัวไหน
ง่า
โอ้ยอยากกินเนี่ยมัน
นี่แหละพอต้องเรียนเนี่ยมึงไปเห็นบ่
ที่ดีดีไปอยากกินเนี่ย
อืม
บอกไปเสียงมามาครั้งแรกเลย
เอาสิ เบิ้งเด็กถูก
หลวงพ่อเพิ่น
เด็กถูก
เอาท่านเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาต่อยว่ามันเด็กถูกค่ายังสนุกว่าใหม่เมื่อ
บ่บ่มามาอยู่มาอยู่
ใหม่พ่อ
ใจเย็นแต่ว่าเฮาใจฮอดเอง
เออ
เออโอ้ย
แต่
เป็นยังแพ็ค
อยู่บนรถแท็กตอนหนาข่อยเราไปให้พาบุญเจ้าไปเบิ่งกันอ่ะ เอาถือมีดเอามาอย่างเลยโอ้ ผมแม่งเนาะ
ท่านผู้ชม เสียงลม เสียงล่มเสียงล่มเป็นเสียงลม
แต่ว่าเสียงลมอยู่ข้างบน
บ่ พูดมาทีละพาได้ครับเสียวดิอาวิน ทางเทียนกระเดยเนาะ มันก็เสียวเสียวเสียวตัว อืม แล้วตอนเปียก
เขารอเลยผูกกันบ่
ตอนเด็กถูกมันคือมีลมมาตลอดเลย ตอนห้องยางเขามันคือมีลม
บ่มีมิด มิดจัดเลยตอนเขามา
อืมที่ท่านผู้ชม ตอนตอนผมเดินเข้ามาไม่มีลมนะครับ
มา
จู่ๆมาถึงตรงเนี้ย มีลม นะครับ
มีแนวมานั่งเบิ่งเฮาดิ
เออ
เหมือนสายตาอยู่
อืมอืมที่จังนั่งเบิ่งเฮา
ก็เป็นยังก็เป็นยังเข้า คือเรามาดีนะครับท่านผู้ชมเรามาขอโชคขอลาภมาดี
แต่มันนี่แปลกเลย
ไม่ใช่ลม
ปกติ เข้ามานี่ ปกติพวกผ้ากันนางสาดนะ แต่เดี๋ยวนี้คือนางสาดเบิดทุกคน
อะไรแปะ
อยู่นี่
เสียงยังอยู่ด้านหลังแต่ว่าบ่แน่นดอก
แปะเสียงเสียงแปะ ก็เป็นยังเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเบิ้งไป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 ล่นเลขถูกคนนั้นขึ้นนั่นใหม่แท้
มันบ่หมาย
มันคือเก่าดิอาวินอยู่เก่าดิ
อยู่ซัมโต
ไปเบิ่งหมู่แม่
นี่ดาบเลย
มาวิ่งไปเบิ่งค่ะ
ไฟนี้บ่ได้เอาไฟอันเทียน
เพราะนั่นเที่ยง
เดี๋ยวมันจะดับเขาล่ม
ไปไปเป็นรุ่นเหมือนท่านผู้ชมเนาะพอเลขถูกใหม่แค่นิดเดียวท่านผู้ชม
หาไฟกันเอา แต่ว่าไฟไม่มีไปเลย เอามาวิ่ง
อยู่นานไม่ได้นะครับต้อง
อืม
เด็กถูก ก็เพราะว่า
หลังหลังได้ไหม ผมเก็บเอาไม่
แค่เขาก็ไฟไม่พอกันนะ
ไฟแบบว่าเอา
ดับบ่ครับ
เอานี่นี่นี่แม่
คุณพูดพูดดับบ่
ดับดับ ต้องล่นล่นไอ้ล่นเลขถูกนะกระต้องต้องเนาะ อืม อืมไม่หยัง
ผมยังบอกแล้วอ้อมขาอ้อมเอวอยู่
อืม เอาดีเนาะ มากกัน
มีแนวมาจ่องมาหลอกอยู่
เดี๋ยวว่าจะบายอยู่กัน
แจ็คจับ
นั่น
หรือไอ้ไฟได้จับแบ่งจับบ่
บ่ได้จับเลย
ไม่หยัง
เดี๋ยวมาสกิด
บอกแล้วว่า
ด้วยจังสั้น
เฮา
อืม พยายามสิเงียบไว้ คอยพยายามสิเงียบไว้เด้อสิบ่ บวกเวกโวยวาย นะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่า เสียวดี อืม
อืม
พอถูกมาหอดตรงนี้ยุดใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม
หยุดติ
มันตรงไปมาล้น
ไม่เพราะสองตัวบ่ละหยุด
อืม ให้สองตัว
สองตัว
เขามีความหมายอยู่ดิ หาทั้งเสือบ่
อืม เป็นไปได้ไปต้องแรก เป็นสองเจ็ดตัวแรกตัวแรก
โอ้สองจุดตัวเลย
สองเจ็ดนี่ มันมีความหมายดิ
ความหมายอะไรครับ
เจ็ดเป็นสองตัวก็ได้
อ
หรือสืองกับเจ็ดก็ได้
มถูกต้อง
นะครับ
ผมก็เลยเห็นเลขตัวนี้มาตั้งแต่มาหนังถึง
หือ
อืม
คือจังเลขคือจังเลขเจ็ดเก้าหรือสามเก้า มองไปไกล
อืม
แต่ว่าบ่ได้มาหม้องนี้โดน ใบโพธิ์นี่บักอย่างหลายเนาะ
แม่นหนาพร้อม
คือหนาเลยท่านผู้ชม
มันโลนลูก
นะครับโพนโลนหลาย
มันมีคนมาก
บ่มีคนมาหม้องนี้เลย
โอ้ผู้ใดสิกล้าเข้ามาเนาะ
แม่นอยู่มันอยู่เหลี่ยม แต่ว่าต้นโพธิ์ เหลี่ยมคือเก่าเนาะ
อืม
อีหลีเหลี่ยม
ผู้ใดสิกล้าเข้ามาแต่ว่า
เหลี่ยมคือเก่า เขาต้องมาเป็นช่วงๆเด้ออาต้อย ต้นโพธิ์นี่มันสิมีช่วงช่วงเหลี่ยมๆเด้
อืม
ช่วงเซาเหลี่ยมก็มีแหม
คือจังวันที่มีคือจังเป็นมือใหญ่มือเป็นคือจังเป็นปีก
อืม
อยู่ไส
ต้นโพต้นนี่
อืม เออ
นั่งพิจารณาดีๆคือจังคนเห็ดจังสิ
โอ
เออเบิ่
้
เอ้า
งดีๆนะ
ทูบหักลงแต่ว่าเป็นสองเจ็ดห้าพอมันใหม่ใหม่กองนม
สองเจ็ดห้า
เออ คือผักลงอยู่ไสล่ะ อ้าวเป่าเลย
เอาเอาไฟมาส่องมันกันหน่อย
สองเจ็ดห้าเป็นอย่างคันคอยมันเห็นตัวเลข
สองที่หายอยู่นะ
เห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมามาเบิ่งถูก
เดี๋ยวตาไล่ลงมาวิน
ตัวปลายมันหักลงคุณเลยทุกวัน
อืม
แต่ว่ามาวินเห็นเป็นสองเจ็ดหานะ
อืม
แมนสองเจ็ดห้าตัวที่แรกสองเจ็ด
อืม
คือเลขธูปสองเจ็ดห้านะครับที่มา
โอเค
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้านี่ก็
วินเห็นเนาะ
นะคะเลขคือ
อ่า
แต่ว่า
สองเจ็ดห้า
อ่า
เอาก็ก็สิเบิ้งแล้วก็ผู้เดียวก็สิเดียวแต่สิคันคันผู้
เป็นจังซี่เนี่ย
เออ
ใดสิไปตัวกันเนาะ
คล้ายๆกับว่าเพิ่นเพิ่นให้ให้สองเจ็ด เพิ่นให้สองเจ็ดแล้วบัดนี้ เฮาเอาไฟไปลน
อืม
เพิ่นเลยหักสองเจ็ดออก บัดนี้ มันเหลือแต่ห้าตัวเดียวอยู่หั่น
อืม ผมว่าเพิ่นให้สองเจ็ดแล้ว
เพิ่นให้สองเจ็ดแล้ว
สองเจ็ดแสดงว่าถ้าหากว่านี้เด็ดเลย
อืม
คือมันหักออกครึ่งหนึ่ง
ก็คือ
อืม
เด็ด
เพิ่นเด็ดไหม
อ่า
เด็ด
ถ้าเด็ดไหม
โอ
เวลาสอง้เจ็ดตัวเด็ดเลย
เด็ด
สองเจ็ดนี่เด็ดเลย
แม่น
ท่านผู้ชมได้ยิน
นี่เด็ดออกเลย
อืม
ป่ะครับ
นี่เพิ่นเด็ดออกเลยนี่
เนี่ยคือเพิ่นซื้อหยังสักอย่างครับ
อืม
สองเจ็ดเจ็ดสองตัว
จบ
ปกติเขาเคยไปร่นเอาไฟไปร่นถูก
อืม
อืม
มันบ่ได้หักออก
ฮะ
อืมเหมือนคนยัง
ไปแล้ว
เลขเซียมซี่สามตัวหกสี่สองเลขทูบเอ่อต้นโพเงินเพิ่นให้แล้วครับเนาะ
ครับ
เจ็ดสองเจ็ดสองห้าประทัดคือเจ็ด
อืม
สอง
สองซื้อ
สองเจ็ดห้า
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 ครับ
สองเจ็ดห้าครับแต่ว่าเพิ่นหักออกนั่นคือสองเจ็ดนะครับนะ
แต่ว่ามัน มันเป็นปริศนานั่นแหละคือคือปัญหาออก
ปริศนา
หักออกสองเจ็ด
อืมฟังก่อนนะครับท่านผู้ชม
นะครับ เฮ้ย
นั่น
เฮ้ย
ว่าตัว
เฮ้ยยัง
ยังไง
บอกแล้ว
ยัง
เฮ้ย ตัวไฟตัวบ้านนะครับเด้ออย่าเตือนอย่าถ่วงพูด อยู่นี่บ่ได้เป็น ดัก อยู่สัก
ฮะ
มาบ่เบิ่งเรื่องพูดดำ
หนูบ่หนูหนูหนู
วนนะครับ
แต่ว่ายังดำยังไงเลยบ่
ได้ยินเสียงนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้
ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับท่านผู้ชมนะครับเด้อ
นะครับ
หนู
เดี๋ยว
ไป
มันเสียงคนหยัง
ว่าตรงนี้พาไปเบิ่งมันอีหยังดังยังแห้งเลยบ่หันผ่านตาของผมแลไปย่างคักเลย
เดี๋ยวไปดูเดินอยู่ด้านโน้นไปดูเดี๋ยวผมพาเดินดูเลยนะเมื่อ
นะ
ไปเพิ่งเด็กถูกนะไปเพิ่งเด็กถูกนะ
กี้ได้ยินเสียงด้วยครับท่านผู้ชม
ตามมันกันนะ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับเด้อผมมาดีมางามนะครับเด้อ
ไปครับ ไปโอเคครับผมตามเลยครับ
ของมันนะครับเบิ่ง
ไป
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขทูปนะครับ เมื่อกี้นะครับเลขเซียมซี
ห้าเห็นไหมครับนี่
นะครับ
มาดู
เซียมซีเขาได้ยังก็เหรอ
หกสี่สอง
หกสี่สองนะครับเมื่อกี้นะครับ
เป็นบ่เลยนี่
เดี๋ยวเออ
เป็น
เดี๋ยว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 เอาเรื่อง
มันมันมีแนวมัดเด้มัดมันจังบ่ได้
เลขทูปนะครับ ตอนส่องไฟไปนะครับเป็นสองเจ็ดนะครับ
นี่ครับ
อ่าเป็นสองเจ็ดนะครับแต่ว่า นะครับเทียนเอ้ยไม่ใช่เทียนธูปนะครับ
โอ้
อ๋อนี่ไงสองเจ็ดศูนย์นี่แหละเห็นแล้ว
ห้องเศร้าๆอยู่ตรงนั้น
แต่เห็นไม่ไม่ชัด
ไม่ไม่หมดนะครับก็เลย ต้องเอาไฟไปลนนะครับ
นี่สองเจ็ดเออ สองเจ็ด
แต่ทีนี้ตอนลนนะครับมันก็เลย
แล้วก็ห้า
อ่า
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ธูปนะครับที่ไหม้แล้วก็เลยหักลงนะครับ
สองเจ็ด เห็นไหมสองเจ็ดนะแล้วก็ห้าตรงนี้ โอเคครับสองเจ็ดห้าครับผมทุกผู้ชม นะครับอืม
สองเจ็ดห้าครับ
นี่ครับ
อ่า
ผมบ่ติดผมบ่
มาจากว่าจริง
ผม ผมนี่ผมว่าผมจะฆ่าครับ
อุ๊ยโอ้ย
สองเจ็ดห้า
โอเคครับ
เลขทูบสองเจ็ดห้าเลขเทียมที่หกสี่สองสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับฟังแล้วเบิ่งตอนนั้นนั้นนั้นอยู่เจ้า
นี่นะครับเลขธูปนะครับที่เหลืออยู่นะครับ อันนี้ก็
เมื่อนะมึงต้นโพแถวนี้กันนะ
ยังเห็นอยู่นะครับนี่ครับที่ที่หักลงไปนะครับ ก็เป็นสองเจ็ดนะครับตัวแรกนะครับสองเจ็ดนะ
เป็นยังบ่ ยังคือเป็นทูบอยู่
ขาบหน้าบางทีก็อื่นว่าขาบหน้า
เห็นไหมครับ สองเจ็ดนะครับแล้วที่เหลือเนี่ย
ว่าเป็นอย่างเนาะขาบหน้า
ก็เป็นเลขห้านะครับ
นี่
แปลกนะครับคือสองเจ็ดนี่หยุดไม่เนี่ยตรงรอยหักนี่คือหยุดไหมเออ ไม่มันหยุดตรงนี้นะครับ
เห็นเนาะค่ะ
ไม่ไม่ไหม้ต่อนะครับ
ต้นโพธิ์เงิน ที่วัดร้างกลางป่าใหญ่เป็น
โอเคนะครับสองเจ็ดห้านะครับเลขทูปนะครับ
แต่ว่าเลขเซียมซีหกสี่สองค่ะ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ
เลขธูปทางช่องมาวินเพิ่นเห็นสองเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชม
ไป
ที่แรกๆเลย
เออ เออเออเออ
นี่อิหยังน้ำโอ้ยน้ำปักต้น
เออ
อ๋อน้ำเด่นระวังเด้อ นี่นะคะท่านผู้ชม
นี่เป็นน้ำมัน
งาม
เยอะเลยว่า แล้วนะครับเลขทูป เลขสี่ นะครับที่
เลขธูปค่ะนะ
วัดลาง
โอเคนะครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเลขทูปเลขเซียมซีนะครับ
ช่องมา ทางช่องมาวินเพิ่นเห็นเป็นสอง
เลขเซียมซีก็หกสี่สองนะครับ
สองเจ็ดแต่ว่ามันเด็ด
เลขทูปก็สองเจ็ดห้านะครับแต่สองแต่แปลกที่สองเจ็ดนะครับโดนเด็ด
ครับผม ไปด้านล่าง
ตัวยังจำอะไร
นะครับ เด็ดออกไปเลยนะครับ
สองเจ็ดแต่ว่า
สองเจ็ดเด็ดออกไปเลยนะครับ
สองเจ็ด
แต่ว่าไอ้ที่ว่างานะครับงางาแหละ
เจ็ด
มาดูตรงนี้นะครับ
เด็ดลงไปด้านล่างคือสองเจ็ด
นี่ครับ
มันหักออก
ที่เหลือนี่คือเลขห้า เออมากมีโดนเลย
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอานะคะในพิจารณาเบิ่งนะคะ
มันจะคล้ายๆกับว่า
นี่ครับ
อืม
มีอะไรบางอย่าง
ไม่เคยได้ใช้อะไร
ถือว่า
เห็นเรื่อง
นะครับ มันจะ
มาเรื่องเชื่อมเรื่องเลยครับเด้อ
ทีแรก เลข
หวาน
เห็นขาบงู
ทูบไหม้
ผมสิประกาศด้วยครับเด้
สองจุด
ขาบงู
อประกาศเชื่อมนี้บ่เนาะเอ้า
แล้วก็ไม่ไหม้ต่อไปเลยนะครับ
อืม
เลขเชื่อมที่
อืม
ทีนี้ผมได้
เอ่อหกสี่สองเลขถูก
เอาเทียน
มันหมาเด้อ
เอ่อสองเจ็ดห้า
มาจุด
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟัง
แล้วก็ ลามเทียนเทียนไหม้
โอเคครับ
รับแบบเท่านั้น
เป็น
ตรงที่เพจงานครับ
เบิ่งหันนี่ยังเรียนอยู่นี่
บ่ฮู้
ครับได้ผมครับ
ทุกคน
ข้างหลังมันนี่
ก็บ่กล้าเข้าไปเบิ่งเพราะมันมีบ้านร้างอยู่นะหั่น
ฮะ
บ่กล้าเข้าไปเบิ่งเลย
บ้านล่าง
เออมันมีเป็นบ้านร้างมันเป็นที่ร้างนะครับ
ตามมาวิน
โอ้
นี่แล้วค่ะท่านผู้ชม
บ่กล้าไปแล้วเนี่ย
ตกใจนะคะมันลอกคราบอันใดเนี่ยนะคะ
ขออนุญาตโอเคท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สาธุเด้อปังปังเถอะ ปังแท้งวดนี้นะคะท่านผู้ชม
กดติดตามด้วยนะครับ
กับปู่โพธิ์เงินในตำนาน ลอกคราบนะคะข้าวเดียวเลย นี่
อืม
ปังปังเด้อปู่โพธิ์เงิน
อืม ข้างในกับพอต้องแลนะครับ แต่ว่าบ่าวแพ็กบ่กล้าเข้าไปเนาะครับ
เทวดา
เพราะบ่าวแพ็กบ่มีอาวุธนะครับ
คุณท่านผู้ชม
บ่กล้าเข้าไปนำเพิ่น
ตาม
โอเคนะครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เคยคิด
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ
ดี
ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ
มากเลย
ปังๆนะครับ รวยๆเฮงๆทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ให้กับบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับ แล้วก็มาวิน Channel นะครับ ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับพ่อตองแหล่คนเดิมนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแพ็กก็จะนะครับลา
ลม
นะครับ ท่านผู้ชมกลับแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มจะดึกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะครับ โอเคครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เป็น
สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
เป็นลอกคราบจริงๆนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเป็นเม็ด